ตอนนี้เรามาซ้อมร้องเพลงของวง bkgmc ซึ่งเป็นวงที่ฮอตที่สุดในตอนนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีไม่มีใคร
ไม่ได้เปิดแอร์
ไม่ได้เปิดแอร์เลยฮอตกันนิดนึง เพลงที่เรากำลังจะซ้อมต่อไปชื่อเพลง Never Enough ถ้าเกิดเป็นแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือไม่รู้จักพอ <laughs> แต่จริงๆแต่จริงๆในเนื้อเรื่องเนี่ยใครดูเรื่อง ใครดูเรื่อง The Greatest Showman บ้างอ่ะยกมือ ใครดูยกมือ นี่ยกมือ อ่าแต่ว่าคนยังมีคนไม่ดูอยู่หลายคน เรื่องนี้เป็นเรื่องของความพยายามในการที่จะสร้างโชว์ ทีมโชว์ขึ้นมาเต็มไปด้วยบุคคลที่มีความพิเศษ อ่า เช่นผู้หญิงมีเคราอ่า เด็กคนแฝดตัวติดกันตัวเตี้ย ตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนมีลักษณะที่พิเศษกันหมด ก็เลยเป็น เป็นรับการยอมรับ พระเอกก็คือฮิวจ์แจ็คแมนก็เลยรวมทุกคนต่อหลบไปหน่อยบางแฟนคลับพี่ ก็เลยรวมทุกคนมาทำโชว์ด้วยกันด้วยความสามารถของเขาแต่ละคน ทีนี้ในฉากที่เราเห็นในมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็คือฉากที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งพระเอกก็ไป จีบมาให้เธอมาโชว์เพื่อจะให้ให้นักอิน investor และคนที่สนับสนุนมาดูว่าโชว์เขาดีแค่ไหน ก็คือผู้หญิงคนนั้นที่ร้องเพลง Never Enough ด้วยเสียงของลอเรนใช่ไหม อ่าทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าผู้หญิงคนนั้นกับฮิวจ์แจ็คแมนก็มี affair กัน ถ้าเราดูมิวสิกวิดีโอจะเห็นว่าจะมีช็อตหนึ่งที่ภรรยาของฮิวจ์แจ็คแมนก็มองที่ความชื่นชมผู้หญิงแล้วเสร็จแล้วก็หันไปมองสามีของเธอที่กำลังจดจ้องผู้หญิงคนนั้นที่ร้องเพลงอยู่ ผู้หญิงคนนั้นก็ร้องเพลงด้วยความหมาย มีความหมายคือเนื้อเพลงเรื่องเพลงนี้ ความหมายของเพลงนี้มีสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือเขาพูดถึงพระเอก พระเอกคือต้องการทำโชว์ให้ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างเขาต้องพุ่งไปสู่ความสำเร็จไปหมดเลย เป็นความฝันที่เขาอยากจะทำแต่ความฝันของผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ ความฝันของผู้หญิงคนนี้คือเขาต้องการมีใครบางคนที่เคียงข้างเขา เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยการที่เธอมาจุดไฟฝันในใจตัวฉันว่าฉันจะต้องโด่งดังมันเนี่ย ฉันก็อยากทำอย่างนั้นนะ แต่มันก็ไม่พอ never enough ฉันจะเอ่อเราจะเราจะคว้าดงคว้าดาวสปอตสปอตไลท์มีเท่าไหร่ มันก็ไม่พอ never enough เพราะอะไร เพราะว่าเขาอยากมีใครบางคนที่อยู่ใช้ชีวิตกับเขาไป เนื้อเพลงคือเท่านี้